วันนี้เราจะมาเล่นเกมเติมน้ำกัน ใครทำน้ำหล่นจะต้องโดนทำโทษ
บทลงโทษคือการ
คือการกินน้ำให้หมดขวดนี้เลย
เดี๋ยวนะ
หมดนี่เลย ตอนแรกเริ่มก็เอาเบาๆก่อน
เป๊ะ
250 เป๊ะ
เป๊ะ
500เลยเหรอ
อยู่พอดีอยู่พอดีเป๊ะเลย
โอ้ ตอนนี้ประมาณเกือบพันกดเลยค่ะ ไม่หยุดด้วย เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
อยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว
ไม่
หยุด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 
ไม่
พอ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 
โอ้
ต่อเลย
เฮ้ยได้เหรอ ไม่ลด ไม่ลด กดสั่งได้ อันนี้สั่งได้ ไม่ลดไม่ลดแต่ได้มาก เอานะ ว้ายพอแล้ว
หมดขวดหมดขวดหมดขวด